เนื้อเยื่อเทียมที่ผ่าตัดเอามาจากไหนคะ
เนื้อเยื่อเทียมที่เราใช้เป็นยี่ห้อมาติเจนเขาสังเคราะห์ขึ้นมานะคะจากหนังหมูนะคะซึ่งอันเนี้ย คือฟังว่าหนังหมูอาจจะตกใจแต่ว่าจริงๆเขาใช้กันทั่วโลกเลยค่ะเกาหลีอะไรเงี้ยที่เกาหลีใช้บ่อยมากนะคะเขาคือมันเป็นเขาสังเคราะห์จากสารในหนังหมูมันมีสารที่มันใกล้เคียงกับเนื้อมนุษย์มากที่สุดเราสังเคราะห์มาเป็นแผ่นก็คือเป็นเนื้อเยื่อเทียมเหมือนกับที่เสริมจมูกเลยเป็นแบบนั้นเลยนะคะซึ่งเขามีการรองรับวิจัยต่างๆปลอดภัยแล้วก็ใกล้เคียงกับเนื้อของคนจริงมากที่สุดนะคะซึ่งตัวเนี้ย พอใส่เข้าไปอะค่ะ ก็จะมี reaction ปฏิกิริยาต่อร่างกายที่ค่อนข้างน้อยที่สุดนะคะการเลือกความยาวเนื้อเยื่อเทียมก็สำคัญเนาะทั้งความใหญ่ความยาวการใส่เนื้อเยื่อเทียมเทคนิคต่างๆสำคัญหมดเลยนะบางที่บอกว่าไม่แนะนำเนื้อเยื่อเทียมอันนี้บอกเลยว่าไม่จริงนะคะเพราะว่าจะบอกว่าคนไข้เนื้อเยื่อเทียมที่ Jessica Clinic คือผลลัพธ์ดีแบบที่เราไม่ได้พูดเองคือคนไข้ชอบมากๆแล้วบางคนทำแผ่นที่3จะกำลังจะทำแผ่นที่3แล้วอ่ะคือมาทำ1แผ่น2แผ่น3แผ่นคือ ผลลัพธ์ดีไม่ดีอ่ะขึ้นอยู่กับ ความเชี่ยวชาญของแพทย์ด้วยนะคะซึ่งแนะนำว่าการทำเนื้อเยื่อเทียมมันมีเทคนิคในการทำซึ่งสามารถที่จะทำได้ให้ออกมาสวยงามแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้ดีนะคะและข้อดีของเขาอย่างนึงคือลดหลั่งเร็วได้ด้วยนะซึ่งอันนี้ดีมากๆ